อยากพูดจีนคล่องไหมคะ เริ่มจาก10วลีนี้เลยค่ะ不知道不知道ไม่รู้知道แปลว่ารู้ส่วน不แปลว่าไม่不知道ไม่รู้ แล้วก็ไม่เข้าใจก็不明白不明白ไม่เข้าใจ不可能不可能เป็นไปไม่ได้不可能เป็นไปไม่ได้หรือไม่มีทางเป็นไปได้ ส่วนถ้าไม่รู้จักนะคะก็不认识不认识ไม่รู้จัก不认识他ไม่รู้จักเขาเป็นเวลาที่ไม่อยากไปก็不想去不想去ไม่อยากไปอย่างเช่น不想去参加不想去参加ไม่อยากไปเข้าร่วม不会做不会做ทำไม่เป็น不会做แต่ถ้าอยากจะบอกคนจีนว่าไม่ต้องรีบก็不着急不着急ไม่ต้องรีบไม่รีบ不着急不可以不可以ไม่ได้ไม่โอเค不可以不合适不合适แปลว่าไม่เหมาะค่ะหรือแบบไม่เหมาะสมอะ不合适แต่ถ้าไม่สะดวกนะคะก็ใช้คำนี้เลยค่ะ不方便不方便ก็คือไม่สะดวก方便แปลว่าสะดวกค่ะ不方便ไม่สะดวกนี่ก็เป็น10วลีที่ต้องรู้ถ้าอยากพูดจีนคล่องนักเรียนเคยได้ยินประโยคไหนบ่อยๆพิมพ์บอก Poppy Yang ซื้อใต้คลิปได้เลยนะคะก็ถึงช่วงแบบทดสอบค่ะนักเรียนยังจำได้ไหมคำว่าไม่รีบภาษาจีนใช้คำว่าอะไรพิมพ์คำตอบไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะและตอนนี้ Poppy Yang ซื้อกำลังตามหานักเรียนที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนเลยหรือว่ามีพื้นฐานมาบ้างแต่อยากจะเรียนรู้ภาษาจีนอยากจะพูดคล่องๆอยากจะสื่อสารโต้ตอบกับคนจีนได้และที่สำคัญเนี่ยฟังรู้เรื่องแล้วโต้ตอบได้ตอนนี้ Poppy Yang ซื้อเปิดคอร์สพูดจีนได้ใน14วันนะคะเป็นคอร์สภาษาจีนหลักสูตรเร่งรัดเน้นเรื่องการสื่อสารใครที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนเลยอยากพูดภาษาจีนได้อยากคุยกับเพื่อนคนจีนได้คุยกับลูกค้าได้หรือว่าพูดกับแฟนรู้เรื่องนะคะก็มาเจอกันได้ในคอร์สพูดจีนได้ใน14วันนะคะก็เป็นประโยคคำศัพท์ที่ใช้บ่อยใช้จริงในชีวิตประจำวันจำเป็นที่จะต้องรู้ถ้าอยากพูดจีนคล่องใครสนใจสามารถทักหา Poppy Yang แล้วซื้อทาง inbox เพื่อรับราคาพิเศษไปเลยนะคะแล้วเจอกันในคอร์สค่ะ